สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ หมอลำเลิกแล้วหมอลำเลิกแล้วครับ เต้ยลาแล้วพี่น้องครับ เต้ยลาแล้วพี่น้องเต้ยลาแล้ว พาไปชมบรรยากาศหน้างานครับ สวัสดีครับ โอ้โห ผีเสื้อสมุทร สวัสดีครับ โอ้โห ผีเสื้อสมุทร
อันนี้อะไรอ่ะ ผีสมุทรเหรอ
อ๋อ ผีเสื้อสมุทร วันนี้มากินผู้ชายหน้าเวทีเหรอ
มาค่ะแก้วหน้าม้าค่ะ
เหรอ ครับ
ขอหวยหน่อย
บ่ได้เกิบผมบ่ครับ เกิบผมเหี่ย ครับ ครับ ตัวจริงก็ผู้รอตัว ตัวหน่อยๆ จอยๆ หนึ่ง ครับ เห็นเกิบผมบ่ครับ เกิบผมเหี่ยอยู่หน้าฮ้านครับ เกิบผมครับ เห็นเกิบผมบ่ครับ
ลูกพี่แล้วว่าเกิบเหี่ย
เกิบเสียครับ เกิบเสีย ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
ไม่ลาแต่เราไม่ลานะจ๊ะ
ก็อยากได้กระบี่เว้ย
ดึงเอาแม่อยู่น่ะ อยู่นั่นแม่
เออ อยากได้กระบี่เว้ย
พี่คะ เดี๋ยวขอแสงไฟนิดนึงค่ะ
โอ้พี่น้องสอนแอดมินสาวหน่อยไหมแอดมินใหม่ครับเบิ่งครับ โอ้สอนแอดมินใหม่
ผิดเรื่องบ่นี่ งานนี่อยากบ่ฟรีเลยจ้ะ
ทำไมเขาเลิกเร็วแท้
แม่ผิดเรื่องไหม
ฮะ
ไม่ใช่นางยักษ์
อ๋อมาฆ่าแก้วน้ำมาค่ะ
ตกลงจะมาฆ่าใคร
เออมาฆ่าอุ๋งอิง
โอ้ขอโทษค่ะ สมองอะไร
ไปทำการได้เสย
กินอุ๋งอิงเสียจัง
น้อย
อิง
หยับทีเดียวโป้มเดียว
กินอุ๋งอิงกับหมอนอิง
แม่จริงเหรอ
พูดน้อยๆหยับคำเดียว
แม่ ฮะ ลงน้ำไปเด้คนเขาใจ
ปราจีนบุรีแล้วครับพรุ่งนี้
แม่บอกไป
อุ๋งอิงนี่มันเข้าไปนอก
ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
ไปไหมวันที่1ไปไหม
ที่ไหนคะ
บ้านหนูไง
ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะต้องไปจอยนะไม่จอยไม่ได้แล้วต้องจอย
จัดบุญกฐินเหรอ เดี๋ยวหาสปอนเซอร์กัน
ขอบคุณค่ะ
คุณน่ะคุณน่ะ
แม่จ้ะวันที่1แล้วเราจะจับเพื่อน
เปลี่ยนอีกคำหนึ่งเลยวันนี้
ไปให้ข้างหลัง ไปข้างหลัง จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เสี่ยวัด
ไปไหน ปล่อยเหรอคะ บ่ได้บ่ได้ ปล่อยจำได้สิทำไมจำไม่ได้
แปลงร่างเลย
แบงค์500ออกแล้วนะคะ
มองเลยจ้ามองเลยจ้า
รอบนี้บ่เห็นเนาะเห็นมือเดียวเนาะ จำบ่ได้เด้อผมก็เห็นมือนี้ล่ะ มือว่านมือก่อนมือก่อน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 มาเป็น10มือก็บ่เห็น ที่หมอหญิงเอาปากกาให้
ครับนี่
แบงค์500ไปแล้ว ตามด้วยแบงค์ยี่ได้ไหมคนจนคนจนขอเลขหนึ่ง รอเงินหมื่นอยู่
มีแต่คนมาแซวหมอนอิงว่ะ
ไทยมือนี่แล้วก็บ่เห็นอีกเลย
ใช่ครับเจ้าเนี่ยไปรักฐาน
ไทยเราจะได้เห็นแต่ดีบ่ ค่ะ
ปีนะ
แม่นบ่บูว่าแม่นเห็นผู้บ่าวหลายบ่เนาะจะมาลง บ่แม่นดอกเลยเห็นผู้บ่าวหลายแล้วลงไป
ว่าในก็ลูก
เราเห็นผู้บ่าวหลาย
เราเห็นผู้บ่าวหน่อย
เราเห็นผู้บ่าวหลายแล้วเนี่ย
ธรรมดาล่ะผู้เฒ่าหาเหยื่อ
เออ หาเหยื่อบ่อายกันใช่หาเหยื่อเตี้ย
ที่ตลาดด้วยเลยวะ
เจ็บพุดแล้วพอกันหลังเวทีเด้อจ้า
ไปได้อยู่
ไม่ได้ ไม่ได้ พ่อเป็นพ่อหักล่ะพ่อมีความสามารถพ่อไปได้
2 นาที
อยู่
อีกนาทีเดียว
คือบ่หวาน
มันมาครบได้ดิ
เป็นจังไดบัดนี้
มันมาครบนาทีแล้วดิ
อยากลองของ
หาวิธีเอากันวะเอาอีกแล้วครับ
เอา
บรรยากาศ
ว่าหยอกว่าหัว
ด้านหน้าเวทีครับ ครับ
หาวิธีเอาเลยเอา หาวิธีเอา ว่าหยอกว่าหัวซื้อเลยพี่น้อง
เอา มือนพอกันครับ อยู่วัดกรอกสมบูรณ์นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับเมื่อนี้หลังจากเตยล่าแล้วครับนี่ครับบรรยากาศ อยู่สถานที่ รามคำแหงครับ พูดนะกูงิงไปแล้ววันนี้ซุปตากลายเป็นการใช่แล้ววันนี้
สิพาไปยังเมืองบรรยากาศ
หลังจาก อีหลาไปแล้วครับ
สมีล่ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official นะครับ ลงปีละคลิปนะฮะลงปีละคลิปนะครับช่องแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official ลงปีละคลิป แค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันที่ปราจีนบุรี
บอกบ้านเพิ่นไปเนาะเออ
<laughs> เอาก็ต้องบอก
บอกบ้านเพิ่นไปเนาะ
ได้โลแล้ววะ
ได้แล้วตัว
ได้แล้ววะ ประเทศปีละคลิปนึงดอก
อ้าวสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม สวัสดีพ่อกรรชัยด้วยครับ ขาลาย ย่างมาไว้แล้วครับได้นั่งแล้วครับพี่น้องครับ
ปวดแอว
นั่น
เอออีหลีเด้อ
เป็นย่างมาไว้แล้ว
อันอีหลีเด้ออันยืนไทยซื้อกับปวดแอวแม่
ย่างไปมาไว้แล้วครับได้นั่งแล้วครับพี่น้องครับคุณหาคนนวดให้แล้วบัดนี้เอา อันนี้ก็แอดมิน คลิปปีละเทือครับ
คลิปละปีละคลิป
เออ เอาคลิปนี้ฟังไว้สักนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ